มาเลย สวัสดีค่ะ น้องมีตังใช่ไหมคะ ไหน ไหนน้อง น้องมีตังตื่นแล้วเหรอลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ น้องมีตังค่ะ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงน้องมีตังไหมคะ คิดถึงน้องไหม น้องวางไข่แล้วนะคะแต่ยังไม่ฟักที แม่ลืมถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าช่วงที่น้องไข่ฝนตกพอดีเก็บ ฝนก็ตกเลยไม่ได้อัดวิดีโอให้ดูนะคะ ขอโทษด้วย ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงไหม คิดถึงแม่ไหม จริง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 คิดถึงไหม คิดถึงไหม นู่นเด็กชายนางโชคอยู่ข้างในอันนี้ สวัสดีค่ะ
น้องมะลิพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันสักที
ค่ะเราไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยค่ะพี่
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ มาอัปเดต พี่นำโชคแล้วก็
ๆน้องมีตัง
น้องมีตัง อะไรเหรอ น่ารักสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องลูกอีสานสะใภ้ใต้นะคะ
แม่ตาลค่ะ
แล้วก็น้องมะลินะคะ
หายกันไปโดนด้วยค่ะ หายกันไปนานมากไม่มีเวลาเลย
มา
ทำงาน แล้วก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิป อัปเดตให้พี่ๆ ให้พี่ๆเขาดูว่าน้องนำโชคน้องมีตังเป็นไงมั่ง
ใช่
เด็กๆเป็นยังไงมั่ง
แล้วก็ไข่ที่น้องคลอดเป็นยังไงบ้างนะคะ
ได้เก็บแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย
ใช่
เพราะว่าช่วงช่วงที่วางไข่ ช่วงที่น้องวางไข่ฝนตกพอดี ก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้อัดให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูไข่น้องนะคะ ที่อบไว้ในตู้นะคะ แล้วก็มาอัปเดตสวนท่อมด้วย แล้วก็วันนี้ อัปเดตท่อมที่เอาลงมาใหม่ด้วย
ใช่
เดี๋ยวไปดูน้องๆกันเลยเนาะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย
มีตัง มาหาพี่มาลิเร็ว ให้พี่มาลิเกาคอให้หน่อย
มีตัง
มาเร็วมา หาพี่มาลิเร็ว
มีตังมาเร็วมีตัง มีตังมาเร็วมีตัง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา ชิชิเกาคอเลยเกาคอ
อันนั้นเกาข้าง
เกาคางเกาคาง อุ้ยมันจะงับน้องจะงับ
น้องนึกว่าผัก
นี่คอใช่ไหม นี่นี่นี่คออยู่นี่
เป็นแม่คนแล้วนะ น้องเป็นแม่คนแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะติดกี่ฟอง ต้องดูก่อน นำโชคออกมาสิลูกเร็ว
ตู้มารับแล้วอีกแล้ว
ตู้ นางเงี้ยว เดี๋ยวหลังคาเขารั่วอีก มาเร็วลูกลงมา
น้องตู้ก็เป็นแม่คนเหมือนกัน
หืม
มันคล้ายตะขาบแต่ว่ามันตัวเล็ก แต่ว่ามันเป็นสีแดง นางเหยียบไปแล้ว อ้าวหายไปแล้ว
พี่นำโชคไม่ออกมาเลยเหรอลูก
จ้า เมื่อกี้มีตะ
ไหนอะนาง มาตาเร็วคนรอเร็ว มาตาเร็ว มาตาน้อง มาตาเร็วปันปื้อ มาตามา ขี่รถแล้ว
แล้วนะตู้
ไปเลย
เอ๊ะตู้ไม่ยอมขี่
ขี่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่ ตู้ก็จะไม่เหมือนน้องๆแมวสามตัวนะคะทองมิน ทองสุกแล้วก็ทองหยอดเพราะว่า
หา หายไปไหนตัว
ทองหยอดหายไปนะคะ
หา หายไปตอนไหนตอนน้องไปสงขลาเหรอ
ตอนน้องรีบไปสงขลานะคะพี่พี่
หายไปหนึ่งตัวไม่รู้ไปไหน
เราก็กำลังฝึกให้น้องแมวสามตัวสองตัว
อาขี่ไหมสิลูกเอาไปขี่ไหมพี่พี่ นำโชคมาเร็วลูกมาเร็ว
เราฝึกให้น้องสี่ขา
นาง
อีกสองตัว ด้วยนะคะ เก่งมากตู้ เก่งมาก ตู้จะนั่งได้ถ้าเต่าไม่เดินนะคะแต่ถ้าบางที
เขานั่งตั้งแต่เด็กแล้ว
เดิน บางทีเดินน้องก็จะ เหมือนทรงตัวไม่ได้ นี่ลงมาแล้ว
คนหล่อของแม่ พี่โชคขา
ยืดคอน่ารักมากๆเลย
ออกมาเลยลูกมาเร็ว มาเร็วคนหล่อของแม่เร็วมา มาเร็วมาเร็ว ปั้นปั้นปื้อว่า มองมาเร็ว มาเร็วคนหล่อเร็ว เร็ว ให้ตู้นี่ แมวกวนนะเบน
มีตังงับเลย งับตู้เลย เพราะบ้านใจกล้าจะลงสวนนะคะพี่ๆ จะไปทำ สวน
พี่นำโชคไม่ออกนะคะแม่ยกไม่ไหวเขาหนักมาก ออกแต่พี่มีตัง
ถ้าหิวหรือหรือเขาจะมาเดินเล่นเขาก็จะออกมาเองนะคะ
ออกมากินเองเนี่ยนะ บอกพี่ๆก็สรุปหนีออกสองรอบแล้ว
ตอนนี้นะคะมีตังได้หนีออกสองรอบแล้วค่ะ
<laughs> หนีออกจากบ้าน
ซนมากๆเลย
นี่ค่ะพาพี่ก็ไปดูน้องออกทางไหนลูก ดีนะที่ข้างบ้านเก็บไว้ให้นะคะ
ที่แรกนะคะ ที่แรกนะคะน้องก็จะออกไปหลุมตรงนี้นะคะ
ขุดใช่ไหม
ใช่มันเป็นหลุม
ตอนแรกไม่มีไม้ข้างล่างนะคะ ไม้ไอ้ข้างล่างขุดแล้วก็หลุดออกไปเลย รอบสอง
รอบสองจะออกจากทางนี้นะคะน้องจะ
ทางนี้ใช่ไหม
ยกไม้เลยค่ะ
ออกไปนู่นเลย ชี้พี่ดู เดินออกไปนู่นเลย
ใช่
ไปนู
ไปนู่นแบบไกลมาก
่นเลยดีที่ว่าพี่ข้างบ้านเขาเก็บไว้ให้นะคะ จะมีตังนี่แหละค่ะ ออกไปเลย แม่นี่ใจหายใจคว่ำหมดเลยค่ะ
รู้สบายมาก
อร่อยงับงับ อร่อยมีประโยชน์ เลี้ยงง่าย อยู่ง่ายกินง่าย สบายมาก กิน เออตกใจ <laughs> ตกใจเสียงรถเหรอลูก ขี้ตกใจนะคะเนี่ย ตัวเนี้ย
เวลาจะเกาคอให้มีตังค์แล้วถ้าน้องไม่รู้น้องก็จะตกใจนะคะจะหุบหัวลงไปเลย
ใช่น้องไม่รู้ว่าเป็นใคร พี่มะลิเกา เกาตรงคอ อันนี้เกาคาง คอข้างในลูกเกาก็ชอบเกาข้างๆค่ะลูก
นี่ นี่
เออ เกา เกา เห็นไหม เขาจะชิน
คอน้องเหมือนงูเลยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องกลัวกัดนะคะ น้องไม่กัดถ้าที่มือไม่มีผัก กลิ่นผัก คนหล่อ อ่า คนหล่อไม่ออกนะคะ คนหล่อไม่ออก คนหล่อนอน เห็นไหมคะ เห็นไหม
ขนมมองกล้องด้วยขนมมองกล้อง
คนหล่อไม่ออกนะคะ
ต้องจุกมาแล้ว กระดูกตรงคอเต่าผู้ชายนะคะ กระดูกตรงคอเต่าผู้ชายมันเอาไว้ป้องกันตัวนะคะ
<laughs> อ่ะ เอาไว้ชน
ชาวชน ทองสุกกำลังจะเข้าไปในคอกแล้ว มีตังกำลังจะไปงัดตู้ ตู้รู้ตัว อุ้ยตู้แลบลิ้น
<laughs> หนีไปไหนล่ะ อร่อยอร่อยนะ ก็จะเล็มอย่างนี้ไปเรื่อยรอบๆเดิน
จุ๊บจุ๊บวันนี้วันนี้
มาดูท่อมที่ว่าเอาลงใหม่สิบต้น เดี๋ยวแม่ตาลจะพามาดู อันนี้เป็นก้านแดง เพิ่งจะลงนะคะนี่ อันนี้เป็น แม่ลงประมาณสิบต้นนะคะ ย่านนี้ อันนี้เป็น เอ่อเพาะจาก เมล็ดนะ เห็นคนขายเขาบอกว่าเพาะเพาะจากเมล็ดไอ้ที่เสียบกิ่งจะอยู่ด้านโน้น อยู่อยู่อยู่ฝั่งโน้นปลูกก่อนแล้วก็ได้เก็บแม่แม่ย่าได้เก็บขายมั่งแล้วนะคะ ที่นี่ขายโลสามร้อยกว่า บางทีก็สี่ร้อยแล้วแต่ แล้วแต่ฤดูแล้วแต่ แล้วแต่หน้าแล้งแล้วแต่ หายากหาง่ายอะไรอย่างเงี้ยนี่ใบสวยมาก อันนี้เป็นกระท่อมก้านแดงนะคะ นี่ อันนี้ปลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปดูสวนนู้นนะคะ ที่ปักกิ่งแล้วก็เก็บได้มั่งแล้ว
ตอนนี้นะคะแม่ตาลก็จะมาเก็บอื้อน้องเต่านะคะ มาดูกันเลย
ไปเป็นปุ๋ยค่ะ
เอาไปเป็นปุ๋ยต้นกระท่อมนะคะ
เก็บอึให้น้องค่ะ
นี่นะคะ
วางไว้ก่อน อะไรอ่ะน้อง
น้องแมวมา คอเคลียร์นะคะ น้องตู้นะคะ
เก็บไปเป็นปุ๋ยนะคะ
เก็บไปเป็นปุ๋ยต้นกระท่อมนะคะ
มาเลย พี่มะลิตามมาค่ะ
ตามมาเลย ตามแม่ตาลไปเลยนะคะพี่ๆ
ไปเลย
นี่นะคะใส่เลย
เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย
ปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ
นี่ เก็บ
เสร็จแล้วค่ะ
เก็บนี้ออกทุกวัน
พี่ๆคะเดี๋ยวน้องจะพาไปดูต้นกระท่อมนะคะ
เด็กเดินช้าเพราะเด็กกลัวงูเพราะว่า ทางนี้ดิลูกทางนี้ มาทางฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนู้น ให้พี่เขาดูเลย โตแล้วนะคะ เห็นไหมคะ
นี่นะคะโตแล้วนะคะ
เห็นไหม
น้องกำลัง
อันนี้คือ อันนี้เป็นเสียบ เสียบกิ่ง เสียบกิ่งนะคะ โตแล้ว แล้วก็เก็บ ไม่ย่า ย่าน้องมะลิเก็บขายได้แล้วด้วย เห็นไหม
มารีบอกไว้ก่อนนะคะว่าน้องลี I don't like snake นะคะน้องลีไม่ชอบงูเลย
เจอ เจอวันนั้นนางไม่ลงสวนอีกเลยค่ะ วันนั้นนางเจอตัวใหญ่มาก
ลองเลื่อยลงไปโผล่นี่ค่ะ
อ่า
เนื้อขนลุกเลย
อันนี้หญ้าเอามาปลูกทดแทนเหรอ เห็นไหมคะ นู่นต้นนู่นต้นใหญ่นะพาไปดู
ปกติน้องลี่จะมาเล่นน้ำในบ่อบ่อยๆนะคะแต่ทุกวันนี้ไม่เล่นแล้วค่ะ
เห็นไหมต้นนี้เท่าสูงกว่าน้องมะลิแล้ว น้องมะลิยืนเฉลย
สูงกว่าน้องลี่อีกค่ะ
อ่า
มือไปถึงเลยมันสูงกว่ามือน้องลี่ค่ะ
นู่นสุดลูกหูลูกตาเลย
ช่วงนี้แมลงมันไม่เยอะมากนะคะ
ใช่ใบสวยค่ะ
แต่เมื่อก่อนนะคะเยอะ
นี่ อันนี้แม่ย่ามาลงใหม่ นู่นค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย โตแล้ว เห็นไหมคะ
มีผีเสื้อด้วยทุกคนสวยมาก
ศัตรูของ ศัตรูของใบกระท่อมจะเป็นหนอนด้วยค่ะพี่น้อง เป็นหนอน ภาคใต้เพิ่นเอิ้นว่าแมงพลัด ใช่ไหมลิ แมงพลัดเหรอ
ใช่
แมงพลัดบ้านบ้านบ้านเฮาอีสานเฮาสิเอิ้นแมงกินนูนนะคะ กินช่วงหน้าฤดูมันมานี่ เราต้องลงมาเก็บทุกคืน เก็บออกทุกคืน เพราะว่าเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เพราะมันอันตราย เพราะว่าใบกระท่อมนี่คนกินนะ เรา เราไม่ใช้เลย เราจะใช้พวกยาเส้น น้ำแช่ยาเส้นกับสไลด์ แล้วก็เอามาฉีดบ้าง แล้วก็เก็บ
แล้วก็มาล้างอีกทีหนึ่ง
ใช่ แล้วก็เก็บ เก็บ เก็บไอ้แมลงตอนกลางคืนนะคะ ลงมากับพ่อน้องมะลิ ลงกับ
ตอนนี้ก็สู
น้องมะลิมั่งสูงมันจะมีแบบ
งกว่าน้องลิ ค่ะ
มันจะกิน ถ้า ถ้าถึงหน้าแมงมันมานะ ดูขี้
เยอะเลย
หน้าแมงมันมานะ ใบนี้ไม่เหลือเลย เหลือแต่ก้านค่ะ เก็บไม่ได้ทันขายเลย แมงเอาไปกินหมด ไปลูกกลับ
โอเค จับกันค่ะ
เดี๋ยวน้องมะลิจะพาไปดูไข่พี่มีตัง
ใช่จะไปดูไข่กันนะคะ
ในตู้อบ ไปกันเลย
น้ำในบ่อนี้ค่ะ มากันเลยค่ะตามโนรีมาเลย มากันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือตู้อบน้องเต่านะคะน้องไข่เต่า
นี่ค่ะ กี่ฟองลูกนับสิคะ
นี่
นับให้พี่เขาดูดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ค่ะพี่น้อง เนี่ยเป็นไข่ของน้องมีตังนะคะ น่าจะยังไม่ถึงสองเดือนเนาะ สองเดือน แต่ว่าตอนน้องรับได้เท่าไหร่ลูกยี่สิบ
ก็ใกล้แล้วค่ะ ยี่สิบสองฟอง
ยี่สิบสองฟอง แต่ความจริงอ่ะมันมีเยอะ มัน มันไข่เยอะกว่านี้ แต่ว่าเราเก็บไม่ทัน น้องทับ น้องทับก่อนแล้วก็
แล้วก็แตกเลย
แตกแล้วก็ฝนตก วันนั้นมันผิดสังเกตแม่ก็เลยไปขุดดูค่ะ มันไข่จริง แต่ว่ามันแตกค่อนข้างเยอะ ก็เลยไม่ได้ด้วยความที่ตื่นเต้นด้วย แล้วก็ดีใจด้วย ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอน ตอนเก็บมาให้ดู แต่ว่ามีภาพนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะว่าน้องมันเป็นดินเหนียวอะที่ตรงนั้นนะมันเป็น คือ แตกด้วยแล้วก็เสียดายแล้วก็น้องรอดมา ยี่สิบสอง ฟอง แล้วต้องมาลุ้นกันว่า
จะติดกี่ฟอง
เราจะอบอยู่ในอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสอง ไม่แน่ใจว่าพ่อตั้งไว้เท่าไหร่ สามสิบสอง นะคะ ประมาณ สาม เดือน แล้วมาลุ้นกันว่าน้องจะติดกี่ฟอง แต่ตอนเนี้ยคือมีคนจองน้องหมดแล้วแหละ แต่ว่าถ้า
แล้วต้องดูก่อนว่าจะติดกี่ฟอง
ใช่ เราต้องดูก่อนว่ามันจะติดจากฟอง จะติดกี่ฟอง ถ้าเกิดติดน้อย น้องไม่มีเชื้อเลย แม่ก็จะเลี้ยงไว้เองนะคะ แต่ถ้าออกครบทุกฟองก็คือตามออเดอร์เลย คือตามคนเพื่อนๆพ่อที่จองไว้ก็คือจะให้เข้าไป ให้เข้าไป แต่ว่าถ้าน้องไม่ติด หรือติดอยู่เนี่ยน้องโต๊ะเขย่าลูก เดี๋ยวหรือติดแค่ สองตัวหรือสี่ตัวงี้แม่ไม่แม่คงไม่ไม่ให้ไป แม่จะเลี้ยงไว้เองนะคะ ไว้เป็นฟาร์มเพราะเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะต่อต่อคอกมาให้มันใหญ่ให้มันเต็มสนามเลย รอกระท่อมเสร็จก่อนแม่จะทำรั้วคาวบอย แล้วคือให้รอบ ให้เขาได้ เป็นอาณาจักรของเขาเลย แต่ว่าเรามารอโอ๊ยเรามารอลุ้นกันว่าน้องจะ ติดกี่ฟองในอีกประมาณสามเดือนข้างหน้า แต่ตอนนี้น่าจะเดือนหนึ่งแล้ว เดือนกับสองเดือนแล้ว แล้วก็ประมาณสามอีกเดือนกว่าๆอีกเกือบเกือบสองเดือนจะมาลุ้นกันว่าเขาจะติดไหม
เราเลี้ยง
ภาวนาให้เขาติดทุกฟอง แม่ก็จะได้เก็บไว้เลี้ยงด้วย แล้วก็จะได้ให้พี่ๆที่เขาจองไว้ตั้งแต่ รอบแรกเลยยังไม่ได้ที เสียดายมากค่ะ ถ้าไม่แตก แล้วก็ถ้าแม่เจอ คอกแรกหลุมแรกตอนนั้นก็น่าจะเกือบห้าสิบฟองได้ เสียดายมาก แต่ตอนนี้ก็ภาวนาให้เขารอด เดี๋ยวรอชมกันนะคะ เดี๋ยววันที่น้อง รอดแล้วจะมาถ่ายให้ดูนะ
เราจะเลี้ยงเป็นฟาร์มแล้วก็ให้น้องสืบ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 กัน
สวยๆ
คลิปนี้น้องลิกับแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องลิกับแม่ก็จะมาคอยอัปเดตน้องเต่าและก็
ใช่ จะจะฟักจะรอดกี่ตัว
อัปเดต ไข่เต่าให้บ่อยๆนะ
ไข่เต่า ให้ดูนะคะ ต้องขอโทษพี่ๆด้วย ที่ไม่ได้ถ่ายเพราะไม่ว่างเลย
ใช่
ทำงานแล้วก็ฝนตกด้วยแล้วอีกอย่าง เป็นโควิดด้วยเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู
ใช่ค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
กดถูกใจให้ด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ น้องมะลิพาเพลินแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ
น้องลิและก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า